ปิรามิดกีซ่า โดยเฉพาะปิรามิดคูฟู ยืนหยัดเป็นสัญลักษณ์ของความลึกลับทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลก มันถูกสร้างขึ้นเมื่อกว่า 4,500 ปีที่แล้ว ด้วยความสูงเกือบ 150 เมตร และประกอบด้วยหินกว่า 2.3 ล้านก้อน คำถามคือ คนโบราณทำสิ่งนี้ได้อย่างไร โดยไม่มีเครน ไม่มีเครื่องจักรกลหนัก มวลรวมของพีระมิดนั้นประมาณ 6 ล้านตัน หินแต่ละก้อนหนักเฉลี่ย 2.5 ตัน แต่บางก้อนที่ฐานหรือห้องกษัตริย์หนักถึง 50 ตัน ความท้าทายไม่ได้อยู่ที่การยกอย่างเดียว แต่คือความแม่นยำ การวางตำแหน่งหินเหล่านี้ให้ได้มุมเอียง 51.5 องศา และให้ฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีความผิดพลาดน้อยกว่า 15 เซนติเมตร ตลอดความยาว 230 เมตร คือสุดยอดของวิศวกรรม ทฤษฎีหลักที่ถกเถียงกันมานานคือเรื่องของทางลาด ramps ทางลาดตรงยาว หรือทางลาดวนรอบนอก แต่นักโบราณคดีพบว่าทางลาดตรงจะต้องมีความยาวมากกว่า 1.5 กิโลเมตร เพื่อให้ไม่ชันเกินไป และทางลาดวนรอบนอกจะบดบังการวัดมุมของยอดพีระมิดทำให้ไม่สามารถสร้างได้อย่างแม่นยำ ทฤษฎีที่น่าเชื่อถือที่สุดในปัจจุบันคือทางลาดภายใน Internal Ramp Theory เสนอโดยสถาปนิกชาวฝรั่งเศสจองเปียร์ฮูดิน โดยเชื่อว่าชาวอียิปต์ใช้ทางลาดตรงขนาดใหญ่ภายนอก เพื่อสร้างความสูงเพียง1ใน 3 ของพีระมิด จากนั้นจึงเปลี่ยนไปใช้ทางลาดแคบๆ ที่วนอยู่ภายในโครงสร้างพีระมิดเอง มองไม่เห็นจากภายนอก ซึ่งทางลาดนี้จะใช้สำหรับลากหินส่วนบน และมีการค้นพบช่องว่างที่สอดคล้องกับแนวคิดนี้จริง จากการสำรวจด้วยเรดาร์ หินปูนส่วนใหญ่มาจากเหมืองในท้องถิ่นที่กีซ่า แต่หินแกรนิตชั้นดีสำหรับห้องกษัตริย์มาจากอัสวาน ซึ่งอยู่ห่างออกไปกว่า 800 กิโลเมตร การเคลื่อนย้ายทำโดยการบรรทุกบนเรือข้ามแม่น้ำไนล์ในช่วงน้ำท่วม และเมื่อถึงฝั่ง พวกเขาจะใช้เลื่อนไม้ขนาดใหญ่ และมีหลักฐานว่าพวกเขาใช้น้ำในปริมาณเล็กน้อย เพื่อหล่อลื่นพื้นทราย ลดแรงเสียดทานในการลากหินหนัก การก่อสร้างใช้แรงงานไม่ใช่ทาส แต่เป็นคนงานที่มีทักษะและได้รับค่าตอบแทน พวกเขาใช้เวลาประมาณ 20 ปีในการสร้าง โดยคำนวณว่าต้องวางหินก้อนใหม่ทุก ๆ 3 นาที ตลอด 24 ชั่วโมงต่อวัน ตลอด 20 ปี คำถามคือ วิศวกรรมสมัยใหม่สามารถสร้างพีระมิดได้หรือไม่ คำตอบคือ สามารถทำได้ในทางเทคนิค แต่คงไม่คุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ เรามีเครื่องจักรและเครนที่ยกหินได้หนักกว่า 50 ตันได้สบายๆ แต่ความท้าทายที่แท้จริงคือ การจำลองความแม่นยำในระดับและระยะเวลาที่กำหนด โดยต้องใช้เทคโนโลยีและงบประมาณมหาศาล ซึ่งอาจแพงกว่าโครงการโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่หลายเท่า พีระมิดยังคงเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความอุตสาหะ ความเข้าใจในเรขาคณิต และการจัดการทรัพยากรที่เหลือเชื่อของอารยธรรมโบราณ มันไม่ได้ต้องการเทคโนโลยีจากต่างดาว แต่ต้องการความเข้าใจอย่างลึกซึ้งในการใช้เครื่องมือและแรงงานที่พวกเขามีอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด